เมื่อคนอยู่เยอะเป็นชุมชนเสร็จ ชุมชนเสร็จมันมีสองอย่าง คนโมเดลสี่อย่างเช่นน้องจีน พี่สิริเนี่ย โมเดลหรือคุณหยงเนี่ยส่วนใหญ่โมเดลนี้เป็นโมเดลหมอนะ โมเดลครูโมเดลอาจารย์ หรือโมเดลที่สร้างกับทำเมื่อเรื่องเหมือนเป็นเมื่อคนอยู่มากต้องมารักษาเขาลองรักษาดูแลแบบนี้ ถ้าเป็นหมอเป็นหมอพยาบาลเป็นพวกดูแลคนอ่ะถือว่าจะดีโมเดลนี้ เป็นมาในสายพวกหมอพวกยา พวกรักษาคนสุขภาพนี่ถือว่าดีมาก ในคนโมเดลสี่เรากำหนดว่าส่วนใหญ่โมเดลสี่จากที่เห็นมาที่ประสบความสำเร็จสูงมากก็คือหมอ เป็นหมอผ่าตัดหมออะไรก็ได้ หรือพยาบาลหมอโรงพยาบาลอย่างนี้ แต่ทุกคนอาจจะหลากหลาย แต่ตรงนี้แต่ว่าโมเดลสี่หลากหลายอยู่ แต่ว่าถ้าให้ดูตรงจริงๆคือมาในสายโรงพยาบาลสายสุขภาพ นี่คือลักษณะของคนโมเดลสี่